นี่แบตอะไร 4S อะพี่
6ครับ โอ้โหเลี้ยวหักคอ โอ้โหหน้าเปิด ลองไหมลองตืดๆไหม
เอาเลยพี่เอาก่อน
น้ำบานเลย
อืม ทางตรงพี่ตั้มรู้สึกว่าไงบ้างอ่ะ
มันก็ไม่ได้ด้อยนะ
ใช่ไหม
มันลอยปกติ ผมว่ามันควรจะกด trim tab ลงอีกหน่อยด้วยซ้ำ
อ๋อตัวนั้นน่ะนะ
มันลอยเยอะ
ไอตัวเงาเงาใช่ไหม เขาเรียกว่า โอ้92แล้วขึ้นมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่เทอร์โบใช่ไหม
ใช่
เอาขึ้นมาทำไหมพี่